วิกฤตการณ์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้ ส่งผลกระทบต่อผู้คนทั่วโลกในวงกว้าง และนับวันยิ่งรุนแรงมากขึ้นไปเรื่อยๆ Net Zero หรือเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิให้เป็นศูนย์ จึงกลายเป็นหนึ่งในวาระเร่งด่วนที่หลายประเทศให้ความสำคัญ เพื่อช่วยแก้ไขวิกฤตนี้ให้ได้อย่างยั่งยืน สำหรับประเทศไทย จังหวัดระยองถือเป็นหนึ่งในพื้นที่สำคัญต่อสภาพสิ่งแวดล้อม เพราะมีป่าชายเลนอยู่เป็นจำนวนมาก โดยป่าชายเลนเป็นทรัพยากรที่สำคัญทางด้านนิเวศวิทยา สามารถดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์และช่วยกักเก็บก๊าซเรือนกระจกที่ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อน แต่ในปัจจุบันการลดลงของพื้นที่ป่าชายเลนนั้นอยู่ในอัตราค่อนข้างสูง รวมถึงสภาพป่าชายเลนที่เหลืออยู่นั้นยังขาดความอุดมสมบูรณ์ สิ่งนี้จำเป็นต้องได้รับการแก้ไขและฟื้นฟูอย่างเร่งด่วน
ภาพรวมของพื้นที่นะคะเราเป็นชุมชนที่เป็นเหมือนเป็นป่ากลางเมืองนะคะซึ่งเมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆนะคะปัญหาที่ยังเจออยู่ตอนนี้ก็จะมีถ้าเกี่ยวกับแม่น้ำเลยก็จะมีพวกขยะแล้วก็จะมีพื้นที่เกี่ยวกับดินที่ไปเป็นดินเลนเน่ามันก็มีนะคะส่งผลให้ต้นไม้ที่เราปลูกหรือต้นไม้ที่เจริญเติบโตอยู่เกิดการเน่าเสียคือรากเขาเน่าค่ะเขาทำให้ต้นเขาต้องตายไปค่ะเราทำได้แค่บางส่วนคือมันเกินแรงเราการที่มีผู้ที่เข้ามาร่วมทำตรงนี้นับว่าเป็นเรื่องที่ดีมากค่ะ
โครงการเติมพลังรักยั่งยืนสู่ผืนป่าไทย เป็นโครงการที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือของบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัด ร่วมกับบริษัทสตาร์ปิโตรเลียมรีไฟนิ่งจำกัดมหาชน หรือ SPRC และบริษัทเชฟรอนไทยจำกัด พร้อมทั้งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง และจังหวัดระยอง รวมทั้งองค์กรภาคีเครือข่าย เริ่มจากการฟื้นฟูระบบนิเวศของพื้นที่ป่าชายเลนพระเจดีย์กลางน้ำจังหวัดระยอง ซึ่งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้มอบพื้นที่ 100 ไร่ เพื่อจัดทำโครงการบริหารจัดการพื้นที่ป่า เพื่อสร้างความอุดมสมบูรณ์ และความหลากหลายทางนิเวศวิทยา และสร้างพื้นที่สีเขียว เพื่อช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ให้คนในชุมชนระยองต่อไป โครงการนี้ถือเป็นการสานพลังจากทุกองค์กร ร่วมกันนำทั้งองค์ความรู้ นวัตกรรม และความเชี่ยวชาญ มาช่วยออกแบบการจัดการพื้นที่ป่าเพื่อตอบโจทย์ เป้าหมายที่อิงหลักวิทยาศาสตร์แบบ SBTI ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายของข้อตกลงปารีสและขับเคลื่อนโครงการอย่างบูรณาการ
สำหรับโครงการเติมพลังรักยั่งยืนสู่ผืนป่าไทย ก็เป็นหนึ่งในความตั้งใจของเรานะครับ เพื่อจะทำการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และสานต่อพันธกิจ ด้านการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ผ่านการฟื้นฟูระบบนิเวศป่าชายเลน ในบริเวณป่าชายเลน พระเจดีย์กลางน้ำจังหวัดระยอง เพื่อสร้างผลประโยชน์คืนสู่ชุมชนและสิ่งแวดล้อม จุดเด่นของโครงการนี้ก็คือความร่วมมือกับสมาคมส่งเสริมพัฒนากำลังคน STEM เพื่ออนาคต และพันธมิตรทางด้านวิชาการ อย่างเช่น มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล และองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก เพื่อวางแผนและออกแบบในการดำเนินการที่เหมาะสมตามหลัก Science Based Target หรือเป้าหมายทางวิทยาศาสตร์ ว่าด้วยการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก การนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้ติดตาม แล้วก็ประเมินผลทางด้านนิเวศวิทยา และสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เป็นแหล่งความรู้เพื่อส่งเสริมแก่เยาวชนและชุมชนต่อไป
SBRC is committed to nurturing a sustainable future in Rayong communities where we operate. As the One Team collaborative effort under Foster Future Forest Projects, we aim to foster urban forest restoration by uniting local stakeholders and actively engaging with the communities. We intend to foster close collaboration with local stakeholders to provide local knowledge and insights, including the Rayong communities, as well as coordinate with the Rayong Provincial Administrative Organization, the Rayong Municipality, the Rayong Governor to Rayong River and Mangrove Forest Restoration Conservation Group. By restoring urban forests through collaboration with local stakeholders and active community engagement, we aim to strengthen the community connection with ourselves and restore the urban forest, as well as promoting shared responsibility for the environment to leave a lasting positive impact on both the environment and the communities in which we serve.
At Chevron, we believe that the future of energy is lower carbon and that energy is essential to achieving a more prosperous world. CTL will be contributing support to this project to revitalize the urban forest, increase biodiversity and ecological health, which will contribute to long-term environmental sustainability in the area. As part of One Team collaboration, employee engagement and volunteerism are also key to maximize our collective impact. We aim to involve our employees to not only promote awareness and encourage their contribution through volunteering, skill sharing, but also to build and strengthen employees' relationships from the three entities as part of our One Team culture.
โครงการในครั้งนี้นับเป็นก้าวที่สำคัญของการผนึกกำลังจากทุกภาคส่วน ในการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติของประเทศ ช่วยเติมพลัง ปลุกจิตสำนึก และสร้างความรักในการดูแลผืนป่า พร้อมคืนรอยยิ้มให้กับชุมชน ควบคู่ไปกับการสร้างสมดุลของระบบนิเวศ ให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง โครงการเติมพลังรักยั่งยืนสู่ผืนป่าไทย Foster Future Forest